เริ่มต้นสองร้อยเอากล่องไหนเปิดได้เลยจ้ะเหลือซ้ำนี่นับสิบสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามกล่องนี้ ลุยอะทีนี้ ลุยมันลูกเดียวครับนะไปกันต่อครับรายการนี้ มา มันหมานพี่เต้มันหมานกับพี่รายการนี้เปิดออกมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับดีบุกผสมชนวนงอแตกครับมวลสารชนวนงอพี่บอย เสียงมึงนี่จักรจี้หูจริงๆนะนิวนะนะครับรายการนี้ไปกันต่อครับนี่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 ชนวนมวลสารพี่บอยรายการนี้นี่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  นี่ขึ้นชื่อด้วยคำว่าดีบุกผสมชนวนมวลสารพี่บอยครับนี่คือรายการนี้เลยครับเอานะฮะ นี่เดี๋ยวดูเลขโค้ดก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหม มวลสารผสมชนวนงอจะมาจากรายการนี้หมดเลยนะพี่ผมแจ้งก่อนนะนะครับแจ้งก่อนเลยนะอ่ะไปครับนะชัดเจนนะพี่นะครับไปกันต่อ กดซูมไม่ติดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอฟเฟกต์ออกก่อน รายการนี้มากับหมายเลขโค้ดโอ้โหสองแปดสี่สี่ครับรายการนี้ครับ พี่ทอนหวัดดีครับพี่มอนโซโลหวัดดีครับพี่ฉัดหวัดดีครับมาลุยได้เลยพี่ลุยครับลุยครับนะฮะสองร้อยบาทพี่เต้สองร้อยบาทพี่เต้เนื้อดีบุกผสมชนวนงอจ้าใครจะไปต่อเชิญได้เลยครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่กดติดตามน้องนะครับลุยได้เลยจ้ะพี่ลุยฮะรายการ มันสองร้อยจมูกสวยร้อยครับเนื้อดีบุกผสมชนวนงอมีใครไปต่อมากกว่านี้อีกไหมครับสองร้อยสิบบาทพี่นฤทธิ์สองร้อยยี่สิบพี่จักรนำขึ้นมาครับ สองร้อยยี่สิบพี่จักรไปกันตุยแล้วก็ลุยกันต่อครับสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยหกสิบพี่เต้สองร้อยหกสิบพี่เต้พี่ต้นแตงหวัดดีครับพี่ชัยหวัดดีครับสวัสดี อี พี สองทุกคนทุกท่านรายการนี้นับสาม สองร้อยหกสิบนับสอง สองร้อยหกสิบนับหนึ่งโดดกันเอานะจ๊ะพี่ชายรายการนี้ส่งสัญญาณนับยิงไปเลยโค้งสุดท้าย เอาแล้ว สองร้อยหกสิบเตรียมตัวห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โดดขาดปาดแม่นรับไปครับปิดเลย โอ้โห แม่ยินดีด้วยครับสองร้อยหกสิบนะครับพี่กัญญาหวัดดีครับของจัดส่งให้เรียบร้อยเลยนะพี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอวันสองวันเนาะน่าจะถึงนะครับขอบคุณครับแล้วพี่สาวเขาว่าไงพี่เจเจ ได้แล้วเนาะ อ่ะสองร้อยโอ้โหสองร้อยแปดสิบไม่ทันพี่ พี่ไม่ต้องคิดมากน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้ อ่ะไปครับพี่จิโกเมืองย่าหวัดดีครับนะหวัดดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับพี่ดีบุกผสมชนวนงอ สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม สองร้อยหกสิบพี่ช่างเต้ พี่ช่างเต้สองร้อยหกสิบโอ้โห แม่ถ้าจบพารานี้แอนตาซินไม่จ่ายอีกแล้วนะครับแตกหลายเข็มแล้ว